สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ราศีตุลจะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง กันยาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ก็ใช้เกณฑ์การแบ่งตามโหราศาสตร์สากลเนาะ แล้วก็คลิปนี้เป็น general reading นะคะ หมายความว่าคือเราก็เข้ามาดูแหละว่าสนามพลังงานในเรื่องอะไรมันจะเข้ามากระทบกับตัวคุณบ้างนะ แต่ว่าดูดวงเนอะคลิปนี้เป็น entertain purpose นะคะ ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงก็ฟังหูไว้หูนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันในคลิปนี้นะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าไพ่ของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสี่ นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์รายเดือนแบบคลิปสุดท้ายของปีแล้วอะเนอะอืมไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ไพ่มาเลยนะคะ ไพ่ Six Sense ไพ่สัญชาตญาณนะคะ ไพ่ของความรู้สึกพิเศษนะคะ ที่คุณสัมผัสได้ด้วยจิตใจข้างในนะ ก็มีเรื่องราวที่จะต้องตัดสินใจนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้คำตอบชัดเจน ไปไม่ไป เอาไม่เอาดี มีความลังเลนะคะ ในตัวเองนะคะ ในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ มีทางเลือกสองทางให้คุณเลือกนะ หรือมีช้อยสองช้อยให้คุณเลือก Queen of Wands มันอาจจะเป็นเรื่องราวของการทำธุรกิจ การประคับประคองงานของสองอย่างให้ไปพร้อมๆกัน แต่คุณทำได้นะ แล้วก็ได้เงินทั้งสองงานด้วยนะคะ ทำได้แน่นอนนะ แต่ว่ามันมีความลังเลแล้วก็ไม่มั่นใจ แต่จะบอกว่าในสิ่งที่คุณคิดนะ ถ้าคุณกำลังเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานสองงานนะ งานประจำงานเสริมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการวางแผนว่าเออ จะเลิกทำอย่างนึงไหม หรือว่ากำลังจะเริ่มต้นทำสิ่งที่สองเพิ่ม คืองานเสริมเพิ่มเนี่ย โอเคไหม ทำเลย ต้องบอกว่าคุณทำได้และคุณทำไหวและคุณได้ตังค์นะ วางแผนดีๆนะคะ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปให้ไปตามขั้นตอนนะ ไม่ต้องรีบเร่ง ผลตอบรับมันจะดีนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นการเพิ่ม เขาเรียกว่าความรับผิดชอบให้กับตัวคุณด้วย ดังนั้นเนี่ย เต็มที่นะคะ เต็มที่ดีแน่นอน ทำได้ หาเงินเก่งนะ คนตุลในเดือนนี้หาเงินเก่งแต่ว่า ใช้เยอะเหมือน ใช้เยอะไหม ใช้เยอะอยู่ <laughs> หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเยอะนะคะ ใครที่ตั้งใจจะปิดหนี้เนี่ย จะปิดได้นะ ใครที่กำลังป่วยอยู่แม่หมอว่าคุณน่าจะแบบอาการดีขึ้นนะ อืม ถ้าเหมือนแบบป่วยมาสักพักแล้วเนี่ย กำลังจะหายเนี่ยหายนะ คิดว่าอาการน่าจะดีขึ้นนะคะ นะ ดังนั้นก็คิดเรื่องในเรื่องที่สมควรคิดนะ อะไรที่มันยังมาไม่ถึงก็ยังไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ทิ้งไปก่อน ทำเรื่องที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะ การเงินไปแล้วโชคลาภมีไหม โชคลาภไม่ค่อยเห็นนะคะ โชคลาภไม่ค่อยเห็น ลาภลอยก็ไม่ค่อยเห็น เทรดหุ้นก็ยังไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยก็ถ้าจะเทรดอะไรจะลงทุนอะไรเนี่ย มันเป็นไพ่สองดาบอย่างเงี้ย คือคุณไม่แน่ใจก็เตือนไว้เลยว่าอย่าลงดีกว่า เอาไว้ลงตอนที่คุณมั่นใจจะดีกว่านะคะ แล้วก็เดือนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงพลังงานไพ่เขาบอกว่าคุณมักจะตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยด้วยความรู้สึกนะ นำทางอย่างเงี้ย เขาบอกว่าบางทีเนี่ยในเรื่องของการลงทุนมันไม่ควรใช้ความรู้สึกนำทาง มันจะต้องใช้โลจิกนำทางนะคะ หรือว่าข้อมูลนั่นเองเนี่ย มันก็เลยขึ้นมาไพ่ justice ขึ้นมาในตำแหน่งของความคิดนะคะ ความคิดก่อนที่คุณจะตัดสินใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะ แล้วก็ใช้เหตุผลให้มากๆ อย่าตัดสินใจอะไรทันทีตามอารมณ์ ไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายมาเป็นภาระในชีวิตคุณได้ แล้วเดี๋ยวคุณก็ต้องเหนื่อยเพื่อที่จะแก้ปัญหากับกับปัญหาเขาเรียกอะไรนะ กับสิ่งที่ ปัญหาที่คุณไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิด ไม่อยากให้มันเกิดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ดังนั้นตัดสินใจแบบค่อยเป็นค่อยไปให้รอบคอบดีที่สุด อ่ะ มาถึงเรื่องของ อืม คำแนะนำนิดนึงนะคะ คือถ้าคุณเชื่อเรื่องของการทำบุญนะ ถ้าอยากได้คำตอบที่ชัดเจน ถ้าอยากกระตุ้นโชคในเรื่องของการงานการเงินให้ไปทำบุญลงศพนะคะ เออ ให้ไปทำบุญลงศพหรือว่าเกี่ยวกับชีวิตความเป็นความตายนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ทำบุญโรงพยาบาล อะไรแบบนี้ ซื้อเครื่องมือแพทย์ อ่ะ อะไรแบบนี้นะ ก็ ก็จะช่วยได้ มาดูในเรื่องของการงาน งานประจำเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่ทำงานประจำแม่หมอว่ายังไปได้เรื่อยๆ ยังคงมีความมั่นคง แต่บาง แต่ว่าบางท่านนะคะ หัวหน้าเนี่ยบอกเลยนะว่าเขากำลังจับจ้องการผลงานของคุณอยู่เหมือนกันในสิ่งที่คุณทำเนาะก็ตอนนี้อ่ะมันอาจจะเป็นช่วงในการโรยผักชีให้ดูดีนิดนึง ก็ถ้าทำได้ก็อยากให้ลองทำดูเนาะ เพราะว่ามันยังอยู่ในสายตาเขาอยู่นะคะ เขาก็จะดูคุณอยู่ห่างๆ เขาค่อนข้างที่จะเคี้ยวๆนิดนึงนะในช่วงนี้น่ะ คืออยู่ไกลๆไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ แต่ว่าก็จับจ้องมองอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่ดีนะคะ มันก็จะแบบเหมือนไปกระโดดเข้าตาเขาประมาณนี้นะ มันก็จะเป็นไฮไลท์ขึ้นมาในโปรไฟล์ของคุณอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะ ก็ขยันขันแข็งนิดนึงเนาะ ขยันสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ให้มันเป็นรูปธรรม งานอะไรที่เราทำหากเราอยู่เบื้องหลังเราก็ต้องเป็นปากเสียงให้กับตัวเองบ้างนะคะ ความดีเนี่ยต้องโฆษณานะ เพราะว่าบางทีเขาไม่รู้หรอก หมายถึงหัวหน้าคุณน่ะ เพื่อนร่วมงานตอนเนี้ยมันก็รักสบายนะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่ เขาไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเรามากสักเท่าไหร่ มันกลายเป็นว่าเราจะต้อง ทำงานด้วยตัวเราเองนะ คือมันเป็นมี Hermit ด้วยนะ มี Strength ด้วย มีห้าไม้อีก ก็งานเยอะแหละ รับผิดชอบคนเดียวนะ ใช้หัวคิด ใช้ความคิดเยอะด้วย ต่อมาในเรื่องของเอกสารสัญญาอยากจะให้คุณระมัดระวังนิดนึง ห้ามเซ็นอะไรโดยที่ไม่อ่านเด็ดขาด ไม่งั้นจะกลายมาเป็นปัญหาคาราคาซังพ่วงรัดตัวคุณนะ อ่ะ โดยเฉพาะเอกสารทางการเงินนะคะ การเงินไปแล้ว การงานไปแล้ว คนที่ทำกิจการส่วนตัวยังคงไปได้เรื่อยๆ กิจการยังคงมีความมั่นคง หากคุณเพิ่งเริ่มต้นกิจการใหม่ คุณจะต้องเข้าไปดูแลเองอย่างใกล้ชิดจะดีที่สุดนะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจลูกน้องมากเนาะ เพราะบางทีลูกน้องคุณอ่ะเขาตัดสินใจไม่ถูกนะ ในช่วงเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าคุณควรจะไปนั่งที่ร้านบ่อยๆ แล้วก็ทุกอย่างให้อยู่ในสายตาคุณแล้วมันจะดีเอง หากคนที่ทำธุรกิจที่มี partner หุ้นส่วนนะคะ partner หุ้นส่วนดีไหม ถ้าเป็นเป็น partner หุ้นส่วนแบบเป็นคนเก่าๆที่คุณสนิทสนมมานานแล้วอ่ะ อันเนี้ยแม่หมอว่าโอเคไปได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครจะเริ่มต้นกิจการใหม่ยังไม่ใช่ช่วงที่แนะนำนะคะ คือช่วงนี้ควรประคับประคองสถานการณ์เรื่องการงานของคุณน่ะ มันเป็นยังไงก็ประคับประคองให้มันดีไปก่อน ยังไม่แนะนำให้เริ่มต้นทำอะไรใหม่เนาะ อืม ต่อมาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสด คนโสดยังดูแนวโน้มที่จะโสดต่อไปนะคะ แต่มันมีบรรยากาศของการกินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะในเรื่องดวงของความรักความสัมพันธ์น่ะ มันจะมีคนเข้ามาแต่มันก็เหมือนกับไปแฮงเอาท์กับเพื่อนมากกว่านะคะ มันยังไม่ได้เป็นความรักในเชิงหนุ่มสาวหรือว่าชู้สาวอะไรแบบนั้นนะ ส่วนใครที่ตัดสินใจอยากจะจบความสัมพันธ์อยากจะหย่านะคะ ก็แม่หมอว่าคุณจะได้หย่าสมใจแล้วก็เสร็จสำเร็จภายในเดือนนี้นะ มันมีไพ่เดท มีไพ่นี้นะคะ มันมีเกณฑ์เขาเรียกว่าคือคนที่อยากจะจบความสัมพันธ์อะมันมีเกณฑ์ได้ไปจากกัน แล้วก็จบสิ้นกันจริงๆ แล้วก็กลายมาเป็นโสดแบบนี้นะคะ อืม มีกลายเป็นคุณโสดเขาโสดอย่างเงี้ย ในไพ่มันครบเลย ในหลายๆตำแหน่ง อ่ะคนที่คุยกันแบบไม่ชัดเจนนะ คุยกันแบบไม่ชัดเจนมันก็ มันจะมีบางคนหายไปนะ แม่หมอจะบอกว่า เอ้ย มันค่อยๆเฟดๆห่างๆไป เพราะว่าดูแล้วตัวคุณค่อนข้างที่จะยุ่ง แล้วตอนนี้คุณก็รู้สึกไม่ได้ ไม่ได้แบบอยากอยู่คนเดียวมากกว่า คือการคุยกันบางทีมันน่ารำคาญนะ น่า เขาเรียกว่าคนคุยมันทำให้เราอารมณ์เสีย มันก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าอยู่คนเดียวมันจะสงบ สงบมากกว่า แล้วมีความสุขมากกว่านะคะ ประมาณนั้นตัดเรื่องน่ารำคาญออกไปประมาณนี้คนที่มีคู่ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ไหม คนที่มีคู่นะคะ อืม ช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ ดูแฟนคุณไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ตัวคุณก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่ มันค่อนข้างจะห่างเหินกันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างสันโดษแหละ แต่ว่ายังคงคีปความสัมพันธ์อยู่นะคะ ประมาณนั้น เขาก็ไปแฮงเอาท์ในส่วนของเขา คุณก็เหมือนกับมีเรื่องราวที่คุณจะต้องไปทำอะไรแบบเนี้ย แต่เหมือนคุณทำงานมากกว่านะ แม่หมอว่าเนี่ย แต่ว่าเขาออกแนวแบบ บางทีเขาก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนเขา หรือว่า ไปทำงานด้วยกันแล้วก็สังสรรค์ต่ออะไรแบบเนี้ยเออมากกว่า อืมถามว่าความรักมีคนอื่นไหมไม่เห็นบุคคลที่สามนะไม่เห็นบุคคลที่สามเลยขึ้นว่าต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองอะไรแบบนั้นเนาะก็มีความห่างเหินกันแหละดูเย็นชานิดนึงนะในเดือนนี้อย่างไรก็ตามนะถ้ายังอยากรักษาความสัมพันธ์ให้ดีเราเองก็อาจจะต้องแบบว่า ใส่ใจนะคะบอกรักแสดงความรักหรือว่าดูแลเอาใจใส่อาหารการกินเสื้อผ้าสกินชิพอะไรอย่างเงี้ยนะก็ให้คุณ ลองกระตุ้นดูนะคะก็จะช่วยได้ในการกระชับความสัมพันธ์ให้มันดี อืม ไปดูคำแนะนำจากไพ่กันดีกว่าคำแนะนำจากไพ่เนาะ ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะคะการทำงานหนักหรือการที่ คือดูดูแล้วอ่ะคุณไม่ค่อยได้มาใส่ใจดูแลตัวเองสักเท่าไหร่มันเป็นการใช้ชีวิตตามใจปากตามใจท้องตามใจกระเพาะมากเลยนะคะช่วงนี้ก็อยากให้กลับมาใส่ใจดูแลเรื่องสุขภาพนิดนึงการเจ็บป่วยมันจะเกิดขึ้นได้หากคุณไม่ได้ใส่ใจโรคเก่าๆมันจะกลับมานะคะมันเป็นโรคที่เรื้อรังมันเป็นโรคที่เกิดจากการทำงานหนักแล้วคุณไม่ค่อยใส่ใจเอออะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะกลับมาอีกได้เหมือนกันก็จะเป็นๆหายๆแบบนี้นะอืม คำแนะนำ เมสเสจจาก เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าจากจักรวาลแม่หมอก็รวมๆกันไว้ในหัวข้อเดียวกันนะว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณขอให้บอกผ่านไพ่สามใบนี้นะใบแรก อ่า I sent you a loving sign through nature นะคะก็ถ้าใครกำลังมองหาความรักนะคะเขาบอกว่าเขาส่งสัญญาณความรักผ่านธรรมชาติมาบอกคุณนะคะให้คุณแบบ อ่ะลองอยู่กับตัวเองนะคะลองสงบนิ่งดูซิฟังเสียงเล็กๆในใจนะคะลองเชื่อสัญชาตญาณของคุณดูแล้วก็ลองเปิดใจคุยกับคนใหม่ดูซินะคะ เราอยู่คนโสดเนี่ยนะคืออยู่คนเดียวก็ดูแลตัวเองได้แหละแต่เขาบอกว่าหากคุณกำลังมองหาความรักนะคะ ลอง ลองอยู่กับตัวเองดูนะคะแล้วก็ฟังเสียงซิว่าเอ๊ะจักรวาลกำลังบอกอะไรคุณคนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าลองคุยดูนะ I am not dead นะคะ เขาบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทวดาประจำตัวเขาไม่ได้หายไปไหนนะเขาไม่ได้ตายจากคุณไปนะคะเขาก็ยังอยู่ยังอยู่เนี่ยแหละค่ะนะแล้วก็เขาไม่ได้ตาย เรียกอะไรอ่ะไม่มีวันตายก็ได้นะอีกในหนึ่งคือความทรงจำดีๆนะคะอะไรที่ดีงามอ่ะเราสามารถเก็บไว้กับตัวเราแล้วก็เหมือนกับ memory ดีๆเนอะก็จะสามารถอยู่กับตัวเราไปได้ทุกที่ทุกเวลานะคะไม่ได้ตายห่างหายไปไหนเนาะอืม เห็นแสงสว่างในไพ่เนอะแล้วก็เห็นนกในไพ่เนอะมันคือมันคือข่าวดีแล้วมันก็คือความหวังแสงสว่างมันก็คือความหวังท้องฟ้าเบื้องหลังมันคือท้องฟ้าที่สดใสเพราะฉะนั้นโชคดีเนี่ยมันไม่เคยหายไปจากคุณหรอกมันอยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละทันทีที่คุณ เขาเรียกว่าอะไรทำให้ใจสงบให้ความคิดสงบนะคะทันทีที่คุณมองหาคุณจะเห็นโอกาสแล้วก็แสงสว่างความอบอุ่นอยู่รอบๆตัวคุณ ใบที่สาม เป็นไพ่ Life is a series of choice Choose love นะคะ เขาบอกว่าชีวิตเนี่ยมันก็คือซีรีส์ของการเลือกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเส้นทางในอนาคตของคุณเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับการเลือกในทุกๆการเลือกย่อยๆอ่ะของคุณเลยนะ คุณเลือกคบเพื่อนยังไง คุณเลือกเพื่อนร่วมงานยังไงนะคะ คุณเลือกที่จะทำอะไรให้กับตัวคุณ คุณเลือกที่จะดูแลสุขภาพให้กับตัวเองไหม คุณเลือกที่จะดูแลคนรอบข้างเนี่ยอย่างไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าคุณดูแลเขาดี หรือว่าคุณดูแลแบบดูแลได้ถูกคนน่ะ คุณก็จะได้อะไรดีๆที่แบบตอบกลับมานะ ประมาณนั้น ถ้าคุณเลือกคบกัลยาณมิตร เขาก็จะนำพาโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาให้ชีวิตคุณมากมายนะคะ Choose love นะคะ เลือกสิ่งที่คุณรัก เลือกโดยใช้หัวใจเลือกนะคะ ตามภาพเลยนะ อันนี้ก็เป็น message จากไพ่นะคะ สุดท้ายแม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ทั้งชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีตุลนะ มีความสุขนะคะ สุขสมหวังในทุกๆเรื่อง เรื่องไหนที่ควรจบขอให้คุณจบสิ้น แล้วก็ปิดมันให้ให้เสร็จสำเร็จภายในปีนี้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้เจอโอกาสดีๆนะ เข้ามาในชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในปีหน้าคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ